นะครับ หลังจากซ่อมเสร็จนะครับ ล้างคาบูแล้วก็ ล้างตัว ไดสตาร์ท นะครับล้างคาบูแล้วก็ล้างไดสตาร์ทที่อยู่ข้างในครับ มาลองดูว่าจะติดหรือเปล่า โอเคครับติด เรียบร้อย สตาร์ทได้ ไฟแบตมี ไฟท้ายมี นี่ครับ นี่หม้อแบตเตอรี่มีครับ นี่ก็คือล้างแค่คาบู แล้วก็ล้างตัวไดสตาร์ทที่อยู่ข้างในครับ เห็นว่าตัวสายน้ำมันมันจะรั่ว อาจจะต้องได้เปลี่ยนสายน้ำมันถ้าจะขี่นานๆ อันนี้12 ปีแล้ว ตัวสายส่งน้ำมันนะอันนี้ผมตัดเอา สั้นๆ นะครับสายส่งน้ำมันตัวนี้ จะมี pressure อันนี้มันน่าจะรั่วแล้วแต่ว่าผมตัดเอา แล้วก็ดึง